ครับมาดูลาวพัฒนา มาดูลาวพัฒนาวันที่ห้าครับผม ชอบก็จัดขัดก็ผ่านครับลาวพัฒนาวันที่ห้ามาแล้วครับ มาแล้วครับอย่าลืมนะครับ วันที่ห้าทับสองทับหกแปดวันที่ห้าทับสองทับหกแปดครับผมมาแล้วครับลาวพัฒนาครับ อย่าลืมนะครับมาดูครับช่วยให้อาหารแมวน้อยด้วยนะครับ ครับลาวพัฒนาชอบก็จัดขัดก็ผ่านกันได้เลยนะครับผม นี่ครับมาแล้วครับวันที่ห้าทับสองทับหกแปดวันที่ห้าทับสองทับหกแปดลาวสตาร์ หน่อยทั่วไปหน่อยสามัคคีหน่อยพัฒนาลาวสามัคคีครับผม อย่าลืมนะครับลาวพัฒนาครับมีเฉพาะกิจกาชาดพิเศษปกติ วี ไอ พี ครับผมหน่อยสามัคคีหน่อยพัฒนาครับ อืมรวมหน่อยครับ รวมหน่อยครับ รวมหน่อยจนไปถึงสองทุ่ม สองทุ่มครึ่งครับลาวพัฒนาลาวสามัคคีครับผมเผื่อมีครับ ชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะครับ เกตศูนย์สองอ่าศูนย์สองเกตศูนย์เจ็ดสองครับ ตัวการมีห้าศูนย์ หนึ่งศูนย์หนึ่งห้าครับผมแมวน้อยแมวน้อยครับ อันนี้เป็นของแมวน้อยนะครับเด้อชอบก็จัดขัดก็ผ่านครับ เออเอากับแมวน้อยครับผม เป็นของน้องแมวเป็นของน้องแมวครับผมผมเป็นของใครนะครับเนาะ อืมเป็นแนวทางของน้องแมวมาแล้วกับวันที่ห้าครับผม ชอบก็จัดขัดก็ผ่านกันได้เลยนะครับอย่าลืมนะครับ มาแล้วครับวันที่ห้าครับผม อย่าลืมนะครับ นี่ครับแนวทางของวันที่ห้าครับมาแล้วครับผม วันที่ห้าทับสองทับหกแปดห้าทับสองทับหกแปดลาวสตาร์นอยทั่วไปนอยสามัคคีนอยพัฒนาลาวสามัคคีครับ ลาวพัฒนาครับผมอย่าลืมนะครับชอบก็จัดขัดก็ผ่านครับเอาไปดูของอดงนาเพลินกันบ้างครับ เมื่อกี้ดูของแมวน้อยแล้วครับผม ชอบก็จัดขัดก็ผ่านกันได้เลยนะครับ กับลาวพัฒนาวันที่ห้ามาแล้วครับผม ครับเอา เลยนะครับนี่ครับลาวพัฒนาวันที่ห้าครับ เออวันที่ห้าทับสองทับหกแปดห้าทับสองลาวสตาร์นอยทั่วไปนอยสามัคคี อ่าลาวสามัคคีนอยพัฒนาลาวสามัคคีมานะครับชอบก็จัดขัดก็ผ่านกันได้เลยนะครับผม กับลาวพัฒนาลาวพัฒนาครับวันที่ห้าอย่าลืมนะครับ มาแล้ว มาแล้วครับผม มาแล้วครับลาวพัฒนาวันที่ห้าครับผม เออ ของอดงนาเพลินครับ หกห้าสี่หกห้าสี่ห้าสี่หกห้าหกสี่ครับผม อืมตัวกันมี ตัวกันมีครับ สองสี่ห้าเก้า สี่เก้าครับผมออดงนาเพลินอย่าลืมนะครับมาแล้วชอบก็จัดขัดก็ผ่านครับ ดูไปเรื่อยๆก็ได้ครับไม่เป็นไรครับอืมชอบก็จัด ขัดก็ผ่านกันเลยครับเริ่มไปตั้งแต่วันที่ห้าครับผมมาแล้วมาแล้วครับผม อืมช่วยทำบุญด้วยนะครับซื้ออาหารให้น้องแมวครับน้องแมวและอาหารเสเพนครับ เออพระมันกระสันเขาสันอยู่ในกินเนาะครับเนาะอืม อากาศเริ่มหนาวมาอีกแล้วครับผมอากาศเริ่มหนาวมาอีกแล้วเนาะโอ้ยพี่น้องเขาเป็นยังไงเนาะครับอืม นี่ครับเป็นลาวพัฒนานะครับเนาะ หก ห้าสี่ห้าสี่หกห้าหกสี่ครับผม สองสี่ เก้าห้า แล้วก็ เก้าสี่ครับอย่างนี้นะครับ นี่ครับอ่ะ ทำบุญด้วยนะครับสาธุสาธุครับผม ไปอีกครับไปเรื่อยๆครับไปวันที่อะไรเอ่ยเออวันที่หกครับ ดูกันอีกวันที่หกครับ วันที่หกก็มาแล้วครับชอบก็จัดขัดก็ผ่านนะครับ บางทีก็สับสนบ้างขอโทษขออภัยครับ วันที่หก ทับสองทับหกแปดวันที่หกทับสองทับหกแปด ลาวสตาร์น้อยทั่วไปน้อยสามัคคีน้อยพัฒนาลาวสามัคคีครับผม อย่าลืมนะครับชอบก็จัดขัดก็ผ่านกันได้เลยนะครับ มาแล้วครับมาแล้วครับ หกสามแปดสามแปดหกสามหกแปดครับ หกสามแปดหกสามหกแปดครับผมอย่าลืมนะครับ อืม ชอบก็จัดขัดก็ผ่านกันได้เลยนะครับ วันที่หกครับดูเพื่อเป็นแนวทาง ดูเพื่อความสนุกสนานดูเพื่อความเพลิดเพลินครับ อย่าลืมนะครับชอบก็จัดขัดก็ผ่านครับผม ดูเพื่อความเพลิดเพลินดูเพื่อความสนุกสนานครับผม นี่นะครับเอา ไปอีกครับ วันที่เท่าไหร่ครับต่อไปนี่ เป็นวันที่หกอ่าวันที่หกแล้วครับแมวน้อย อันที่หกแมวน้อยแมวน้อยมาแล้วครับ ชอบก็จัดขัดก็ผ่านกันได้เลยนะครับวันที่หก แมวน้อยแมวน้อยครับผมครับ วันที่หกน้องแมวก็มาอีกแล้วครับอย่าลืมนะครับชอบก็จัดขัดก็ผ่านกันได้เลยนะครับผม เออ ลาวสตาร์นอยทั่วไปนอยสามัคคีลาวสามัคคีเหมือนเดิมครับ วันที่หกครับผมเก้าสองสาม สองสามเก้าสองเก้าสามตัวกันสามห้า ห้าสามหกสองหกสามครับ อย่าลืมนะครับ ชอบก็จัดขัดก็ผ่านกันได้เลยนะครับผม อืม ชอบก็จัดขัดก็ผ่านกันได้เลยนะครับผม วันที่หกทับสองทับหกแปดครับ อย่าลืมนะครับมาแล้วมาแล้วครับ อย่าลืมนะครับชอบก็จัดขัดก็ผ่านกันได้ เลยนะครับผม แล้วเรามาดูนี่ครับมาดูวันที่ อะไรเอ่ยแปดป่ะครับโอ้โหวันที่เจ็ดครับวันที่เจ็ด <laughs> วันที่เจ็ดครับเรามาดูวันที่เจ็ดว่าจะมีอะไรกันบ้างครับดูไปเรื่อยๆครับ อืม อ๋อมีลาวพัฒนาเพราะวันที่เจ็ดครับ อาจจะมีลาวพัฒนากันบ้างนะครับเนาะวันที่เจ็ดนะครับเนาะ นี่ครับเนาะเอา มีบ่มีก็คอยเบิ่งกันนะครับเด้อ ลาวพัฒนาครับผม เจ็ดสองหกแปดเจ็ดสองหกแปดครับ ลาวสตาร์น้อยทั่วไปน้อยสามัคคีลาวพัฒนาน้อยพัฒนาลาวสามัคคีครับผม มาแล้วครับ ลาวพัฒนาครับผม เจ็ดเก้าสองเก้าเจ็ด เจ็ดสอง เจ็ดเก้าครับผม เก้าสองครับสอบก็จัดขัดก็ผ่านกันได้เลยนะครับผมเอา หนึ่งห้าเก้าห้า แล้วก็ สอง ห้าสองหกสองครับ อืมจบก็จะขัดก็ผ่านกันได้เลยนะครับเด้อ อืม ทำบุญด้วยนะครับสาธุสาธุครับผมอืม ดูเลยนะครับชอบก็จัดขัดก็ผ่านครับผมอ่ะ ไปดูวันที่เจ็ดอีกรอบหนึ่งครับ กับลาวพัฒนามีบ่เนาะครับ <laughs> ถึงบ่เนาะวันนี้ครับเอาไปเรื่อยๆนะครับเนาะ เอาเบิ่งไปเรื่อยๆบ่เป็นหยังครับ ชอบก็จัดขัดก็ผ่านครับบ่ได้ว่ากัน นะครับอ่ะ วันที่เจ็ดทับสองทับหกแปดครับผม ลาวสตาร์นอยทั่วไปนอยสามัคคีนอยพัฒนาลาวสตาร์นอยทั่วไปนอยสามัคคีนอยพัฒนาลาวสามัคคีลาวพัฒนา มานะครับอย่าลืมอย่าลืมชอบก็จัดขัดก็ผ่านกันได้เลยนะครับ นี่ครับดูเลยนะครับ ชอบก็จัดขัดก็ผ่านกันได้เลยนะครับภูมิสาธุสาธุอนุโมทนาบุญด้วยนะครับ